ากนะ เดี๋ยวไปเจอกันใน ในแมปกันเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้เราปิดเสียงนะคะ ปิดเสียงเมื่อกี้เพราะว่ามันเสียงดังเกิน <laughs> เนาะทุกคนเนาะ อ่าทุกคนเราเล่นคนเดียวได้ เราจะสอนว่าเล่นยังไง ก่อนอื่นเราให้ให้ให้เสกอะไรมาก่อนแล้วก็ นี่ทุกคนเจ๋งไหม แต่มันต้องเสียตังค์นะโว้ย นี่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 แล้วเราก็จะซื้อของแพง อันนี้ได้ แต่เราอยากได้ถึงตรง ตรงของเทพที่สุดอะ อันเนี้ยฮงกูสก็ค่ะ โอ้โห อยากได้อันเนี้ยอยากได้ฟักทอง แต่มันซื้อไม่ได้ เรามีตังค์แค่หกร้อย เห็นไหม รวยมากเนาะ เออเนาะ อันนี้คลิป อี พี หนึ่งนะ คลิปอันนี้ อี พี